โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Sexy Game นะครับ อยู่กันที่งบ 20,000 บาทนะครับ อ่ะเมื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมขอหาห้องเลยการห้องที่ผมเล็งไว้นั่นคือ 410 นะครับ ห้อง 410 ไป มา เรามาลุยกันไปพร้อมๆกันนะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ ตามเขา ลายแทงของเรามาได้เลยนะครับนะ ฟรีๆกันไปเลยนะ อ่ะมาดูเขาไพ่กันดีกว่านะครับเขาไพ่ตรงนี้นะครับเหมือนจะไปทางปิงปองซะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นผมจะให้ไปทางแดงนะฮะผมจะตัดไปทางแดงเลยนะครับผมไม่คิดว่ามันจะเป็นลูกคู่นะครับเพราะว่าลูกคู่โอกาสออกมาน้อยมากนะครับถ้าดูจากเขาไพ่นะครับห้องสวยๆอย่างนี้ผมขอให้ไปที่แดง 2,000 บาทนะไป มาดูกันครับ จะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะ มา ลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ มาเปิดใบแรกมา ใบแรกมีไม่มีอะไรมีเอ็ด โอ้โหฝั่งนู้น9ว่ะป๊อก9ว่ะ โอ้ ป๊อก9นะครับ ถ้าป๊อก9ขึ้นมาเป็นน้ำเงินอย่างนี้เหมือนจะไปทางลูกคู่ เดี๋ยวขอใส่ไปทางน้ำเงินแล้วกันนะไป 3,000 บาทนะครับที่ให้ไปทางน้ำเงินนะครับเพราะว่าเนื่องจากน้ำเงินก่อนหน้านี้นะครับมา3ลูกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าลูกนี้น่าจะขึ้นมา3ลูกชน นะ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมา3ลูกชนแล้วเปิดมา3ครับแล้วเป็น4แต้ม เปิดมาอีกทีอุ้ย น่ากลัว แม่งเอ้ยเจ็บ8มาเฉยครับ โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ผมขอ เขามันกำกวงเลยนะ ใจผมคิดว่าน้ำเงินนะครับในใจผมคิดไว้ว่าน้ำเงินแต่ผมขอดูก่อนแล้วกันนะ เพราะเนื่องจากเขาไพ่มัน ค่อนข้างที่จะมั่วๆหน่อยนิดนึงนะฮะขอดูก่อนแล้วกันถ้าขึ้นน้ำเงิน เอ้ยไม่ดิมันต้องขึ้นแดงดิถ้าเป็นลูกคู่มันจะขึ้นแดงนะเปิดมา9ครับ โอ้แล้ว9ชน โอ้ โอเคแต่ผมยังเชื่อว่าแดงจะออกอยู่นะผมยังเชื่อว่าแดงจะออกอยู่เพราะนั้นผมจะใส่ไปที่แดงนะครับ มา ไปแดง ไปที่แดงนะผมยังเชื่อว่าเป็นลูกคู่ไป 5,000 เลยครับลูกนี้ไป มา แดงต้องมาให้กูแล้วนะ ดอกนี้เน้นๆเลยนะเน้นๆเลยมา แดงนะครับ ไปที่แดง มาเปิดไพ่ใบแรก เป็น ไม่มีอะไรโอเค มาเป็น9โอ้โหชน โอ้โหชน ไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรผมยังเชื่ออยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้ามันชนบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ชอบเปลี่ยนเขาว่ะ ลังเลละแป๊บนึงนะขอไปน้ำเงินน่าจะดีกว่าปะ อ่ะไม่เป็นไรเรายังเชื่อลูกคู่อยู่ขอไปแดงนะครับเรายังเชื่อในลูกคู่อยู่ ลูกคู่น่าจะมานะครับขอไปที่แดงนะครับ 5,000 เลยนะ มาจัดเต็มจัดหนัก จัดเต็มจัดหนักนะฮะมาเปิดใบแรก ใบแรกมีอะไร ใบแรกไม่มีอะไร ใบสองมีเอ็ดโอเค ใบสามไม่มีอะไรโอเคมาดิอุ้ย มาดิครับรับเต็มไปดิครับดอกนี้เน้นๆเลย โอ้ย เอาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย ลูกคู่นะเพราะนั้นลูกนี้ผมขอให้ไปที่น้ำเงิน ลูกนี้น่าให้น้ำเงินมากเพราะนั้นผมจะใส่ไปที่น้ำเงินนะครับ ป่ะ ใส่ไปเลย 5,000 เน้นๆไปเลยนะฮะลูกนี้มาดูกันครับลูกคู่อย่างนี้น่าจะตัดน้ำเงินนะครับ ถ้าให้น้ำเงินน่าจะเข้า เปิดมาไม่มีอะไรโอ้ฝั่งนู้น4โอ้ฝั่งนู้น5ฝั่งเรา1เปิดมาเป็น9โอ้โหเฮียบอด โอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรนะ ถ้าแดงอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะตัดนะครับผมคิดว่าน่าจะตัดเพราะฉะนั้น ผมขอตัดไป 3,000 นะครับไป นะแดงขึ้นมา3ลูกชนกับน้ำเงิน3ลูกนะครับคิดว่าน่าจะตัดไปทางน้ำเงินนะครับไม่คิดว่าน่าจะทะลุออกมาได้นะฮะ มาดูนะครับช่วงนี้เขาไพ่แม่งแย่ด้วยนะมา เปิดใบนี้มา5แต้มก่อน โอ้ย5แต้มโอเค โอเคเปิดมาไม่มีอะไรเปิดใบนี้ไม่มีอะไรหรอกมั้งกงไปเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยน้ำเงินนะฮะ ถ้าน้ำเงินออกอย่างนี้ ถ้าตัดอย่างนี้ผมคิดว่าน่าเป็นลูกคู่ต่อนะเพราะนั้นผมจะให้น้ำเงินอีกลูกหนึ่ง นะครับน่าให้น้ำเงินอีกลูกหนึ่ง ขอใส่น้ำเงินไปสัก 5,000 นะครับป่ะน้ำเงิน 5,000 เลยนะครับ มาทุนวันนี้เรามาเยอะครับทุนวันนี้เรามาเยอะอย่าไปหยองอย่าไปหยองครับอย่าไปหยอง มาเปิดใบแรก เห็นเป็น4 4ฝั่งนู้น8แล้วเปิดมาไม่มีอะไร ใบที่2 0เฮียบอดโอ้โหแล้วบอดชนโอ้ย รอดตัวไป เกือบนะเกือบ เอ้าผมขอไปน้ำเงินอีกรอบนึงแล้วกันนะครับไป 5,000 ครับไปที่น้ำเงินต่ออีกทีนึงครับไป อย่าไปหยองนะครับ อย่าไปกลัวผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกคู่ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขาไพ่ตอนนี้นะครับมันยังเป็นตัวติดกันอยู่เพราะฉะนั้นผมขอให้ไปที่น้ำเงินนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าจะออกน้ำเงิน หรือเปล่านะมาดูกันเลยครับใครชอบก็จัดใครก็สวนเปิดมาไม่มีอะไรฝั่งนู้น5เปิดมาเป็น3ฝั่งนู้น4เปิดมาเป็น6โอเคเปิดมามีอะไรไม่มีอะไรครับเรียบร้อย รับเต็มกันไปเต็มระบบนะครับดอกนี้เต็มๆเน้นๆนะฮะ โอ้โห จัดไปว่ะ มาไปกันต่อนะครับลูกนี้ผมขอใส่ไปที่แดงแล้วกันนะครับไป 5,000 เลยไป นะฮะผมคิดว่าน่าจะไม่ขึ้นมาเป็น3ลูกนะน้ำเงินไม่น่าจะขึ้นมาเป็น3ลูกน่าจะตัดเป็นลูกคู่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นผมขอให้ไปที่แดงนะครับน่าจะเซฟสุดแล้วนะครับตรงนี้ 5,000 บาทใส่ไปเลยนะครับมาแล้วมาดูกันเปิดดอกหนีมามี6แต้ม แล้วโอเคครับป๊อก8โอ้โหชนเอ้ยชน แม่งชนบ่อยอย่างวะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ โอเคผมยังเชื่อในแดงเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นผมจะใส่ไปที่แดงนะครับผมจะใส่ไปที่แดงไป 5,000 ครับไป มาอีกรอบหนึ่งนะฮะเสมอไม่เป็นไรขอให้มันอยู่ในเขาพอนะครับลูกนี้น่าตัดแดงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่า จะแดงหรือไม่นะครับมา เปิด มาเปิดมาเปิดมา เปิดมามี2มันรู้มี10ไม่มีอะไร มาดิ โอเคป๊อก9รับเต็ม มาครับมาดอกนี้โคตรลั่นดอกนี้โคตรลั่น โอ้ โอเคถ้ามันมาธงลูกคู่อย่างนี้ผมขอให้ไปที่แดงอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอให้ไปที่แดงอีกรอบหนึ่งไป 5,000 เลยไป มา ลูกคู่ถ้ามายาวๆเรากินยาวๆนะครับ เรากินยาวๆเลยถ้ามายาวๆเรากินยาวๆเพราะนั้น ลูกนี้เรามาดูกันครับว่า จะลูกคู่หรือไม่แต่ผมคิดว่าน่าจะลูกคู่นะ เปิดมา2ฝั่งนู้น6เปิดมาโอ้โห6เลย อ๋อชน โอ้โหชนนะถึงข้างล่างมันจะดีเลย์นิดหน่อยนะครับเขาไพ่ข้างล่างมันดีเลย์นิดหน่อยแต่ผมเห็นแล้ว นะมันว่ามันซูมเข้าไม่เป็นไรนะ ลูกนี้ เอาไงดีวะ อ่ะขอไปแดงกับเสมอนะครับไปแดง 5,000 เสมอ 1,000 นะครับเนื่องจากเสมอแม่งมาทำห่าอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับขอไป แบบแพ็คคู่ไปเลยแล้วกันนะครับเสมอมาบ่อยอย่างนี้ขอเปิดมามี5ฝั่งนู้นมี5เหมือนกันโอ้โหป๊อก8 โอ้โห เฮ้ยทีนี้เนี่ยมึงไม่มานะครับเสมอไม่มานะทีกูแทงเสมอมึงไม่มานะครับ ถ้าเขาอย่างนี้น่าจะไปแดง ขอไป มาเสมอคู่เลยครับไปคู่เหมือนเดิมไปเหมือนเดิมนะครับเสมอกับแดงนะครับไปเหมือนเดิมเสมอกับแดง มาเสมอให้กูอีกสักทีดิกูจะได้รับเต็มๆหน่อยนะฮะไปแดง 5,000 กับเสมอ 1,000 นะครับถ้าเสมอเข้าเรารับหนักๆเลยนะเปิด4มาฝั่งนู้นไม่มีอะไรเปิดมาเป็น6แต้มเปิด0เอ้ย2แล้วเป็น6แต้มเอ้ยเปิดมามี3โอ้ย โอ้ เอ้ย อ่ะไม่เป็นไร มาขอไปเหมือนเดิมแล้วกันไปเสมอกับแดงนะครับเสมอกับแดงไปแพ็คคู่เหมือนเดิมนะครับเสมอมาบ่อยขอไปเสมอแล้วกัน นะฮะ มาลูกนี้ ถ้าได้ก็ บวกเน้นๆนะครับบวกเน้นๆเลยเสมอเข้าก็บวกแดงเข้าก็บวกนะครับเปิดดอกนี้มามีเยอะก่อนเลย เหลือน้อยแล้ว อย่างนี้เหลือน้อยแล้วซีเปิดมามี3 เป็น 7แล้วเปิดมาโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับโอ้ย เขาไพ่ช่วงนี้แม่งลวนว่ะสลวนจัดเลยว่ะ มาขอไปอีกทีแล้วกันนะครับไป เสมอกับแดงนะครับไปเสมอกับแดงเหมือนเดิม นะฮะผมยังเชื่อว่าแม่งต้องมาว่ะแม่งต้องมาสักทีวะถ้ามาที กูแจ็คพอตอะ มาเพิ่มตังค์แม่งด้วยนะไปอีก500ไป บวกอีก 3,500 นะครับเป็น 8,500 นะครับ มารู้เรื่อง ไม้เดียวรู้เรื่องเปิดมา4ฝั่งนู้น5เปิดมาเป็น6ฝั่งนู้น4เปิดมาไม่มีอะไรโอเค1แต้มอย่างนี้น่าจะกินโอเคเรียบร้อย รับเต็มไปเลยนะครับ รับเต็มๆลูกนี้แดงเน้นๆนะครับไปได้แดงอยู่นะเสมอไม่เข้าไม่เป็นไรขอแดงเข้าก็บวกเหมือนกันนะครับโอเคครับ อ่ะไพ่ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอเขาเปลี่ยนไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ นะเนื่องจาก ผมยังไม่อยากย้ายห้องไปไหนนะห้องนี้กำลังมาเลย นะฮะห้องนี้กำลังมาเลยกำลังปังกำลังคืนอยากเอาคืนนะห้องนี้ผมอยากเอาคืนอยู่เพราะนั้นรอดูนะครับ ขอดู นะไพ่นี้ขอดูก่อน ไม้แรกผมขอไม่แทงนะครับไม้แรกผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ชอบแทงไม้แรกนะครับ ไม้แรกผมจะไม่แทง ผมขอดู สักนิดนึงนะขอดูสักไม้2ไม้หรือว่าอาจจะไม้เดียวก็ได้2ไม้ก็ได้นะครับต้องดูก่อน นะอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะครับว่ามันออกอะไรนะครับ นะ เดี๋ยวรอมาดูกันครับว่า ไม้แรกจะออกอะไรนะครับ ซึ่งถ้าออกไปทางแดงผมก็ไปอาจจะไป ลังเลอยู่นะอาจจะเป็นลูกคู่หรือว่าน้ำเงิน แต่ถ้าออกน้ำเงินผมขอไปน้ำเงินถ้าไปมาแดงเนี่ยผมอาจจะไปแดงนะครับเพราะนั้น เรามาดูกันครับว่าจะออกอะไรนะครับ มา ดูกันพร้อมๆกันนะครับผมขอไม่ย้ายห้องนะผมขอเล่นห้องเดิมนะครับ มาขอคืนห้องนี้หน่อยนะ แม่งพากูโดนไป 4,000 แล้วนะครับ โดนไป 4,000 แล้วนะครับ ถ้า ตัด500ออกก็เป็น 4,000 แต่ถ้าเกิดเอานับสถานการณ์ตอนนี้น่าจะ 3,500 นะครับ มาดูกันครับเปิดมาฝั่งนี้ โอ้โหเป็น9แต้มอย่างนี้น่าจะน้ำเงิน ไม้แรกมาก็น้ำเงินเลย ไม้แรกมาก็น้ำเงินเลยนะ แม่ อย่างที่เราบอกไว้ครับถ้ามันเปิดมาเป็นน้ำเงินขอไปที่น้ำเงินนะครับ ผมยังคิดว่าน่าจะเป็นลูกคู่ ผมชอบลูกคู่นะฮะเพราะนั้นผมจะให้ไปที่น้ำเงินโอ้ยลืมไปเบาๆก่อนเบาๆก่อนอย่าเพิ่งหนักนะครับ ไปเบาๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ลืมปรับเป็นชิปพัน เราไปใส่ชิปหมื่นเปิดมาดอกนี้มามี2แต้มทนอยู่เปิดมาโอ้ย9แต้มอย่างนี้น่าจะ เสมอ เสมอได้ไงวะ โอ้ย9แต้มสวยๆแม่งเสมอ ถ้าเสมออย่างนี้ขอใบแดงไป 3,000 นะครับ ถ้าเสมออย่างนี้ขอใบแดงเลยนะฮะ แม่งเสมอแม่งชอบทำให้ผมสับสนนะเสมอแม่งอ่านยากผมพูดตรงๆเลยนะถ้ามีเสมอเนี่ยอ่านยากมากนะ ชอบเปลี่ยนเขาชอบแบบ ชอบมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับเปิดมามี9แล้วป๊อกเลยไหม ป๊อกเลยไหมป๊อก8ชนอีกแล้ว แม่งเอ้ย แม่งชนอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ลูกนี้ขอไปแดงอีกที ขอไปแดงอีกทีไป 3,000 นะครับไป เฮ้ย ไป แดงอีกทีนึงมามึงจะเสมออีกไหมมึงมาเปิดมามึงก็เสมอเลยนะเนี่ยเสมอไป2ทีแล้วเนี่ยมึงเยอะกว่าแดงกับน้ำเงินอีก บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ มาดูกันครับเปิดดอกนี้มา8แล้วเปิดมาดอกนี้มี6แต้มโอ้ยเรียบร้อยแม่งเอ้ยเปิดมา9เอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่น่าเล่นละนะฮะ <laughs> เปิดไม่ค่อยสวยอะไรห้องใหม่ๆอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอย้ายนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายห้อง นะ แป๊บหนึ่ง ย้ายห้องน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะนั้น ไป ย้ายห้องดีกว่า ห้องที่ผมเล็งไว้นะครับคือห้อง C09 นะครับไป C09 ลุยกันเลย นะ ทรงนี้ โอ้โหทรงเขาไพ่ตัวหลุดนะครับถ้าที่มันเรืองแสงอยู่คือเขาไพ่ตัวหลุดนะครับเพราะฉะนั้นผมขอไปน้ำเงินนะครับไป 5,000 เลยนะครับ ขอไปที่น้ำเงินนะครับเขาไพ่ตัวหลุดอย่างนี้คมๆ จัดไปเน้นๆนะครับ 5,000 บาท มาตอนนี้เราโดนอยู่ ลองรีบเอา ทุนคืนนะครับลองรีบเอาทุนคืน มา เปิดใบแรกใบแรกมาเป็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรฝั่งนู้นมี1มี3แล้วฝั่งนี้โอ้โห เศร้าใจ โอ้ ตัดไปทางแดงนะครับ เอาไม่เป็นไร มา ดูกันครับลูกนี้เดี๋ยวผมขอให้ไปที่น้ำเงินหน้าให้น้ำเงินนะครับเนื่องจากเขาไพ่ตอนนี้เป็นเขาไพ่ตัวหลุดนะครับแดงไม่ขึ้นมาเป็น2ลูกเลยขึ้นมาแค่ลูกเดียวนะครับผมจะให้ไปที่น้ำเงินไป 3,000 บาทนะครับ มาดูกัน โอ้ยตื่นเต้นอยู่อ่ะ แม่ใจไม่ดีเลยนะทุนมาเยอะเปิดมา3ฝั่งนู้น5เปิดมาไม่มีโอ้โหฝั่งนู้น8โอ้ย แม่งเปลี่ยนเขาพอดีเลยว่ะช่วงนี้เขาไพ่ดูโคตรยากเลยนะ ตั้งแต่ เปลี่ยนยูนิฟอร์มคนแจกนะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะลูกนี้ ขอดูก่อนแล้วกันนะ ต้องใจเย็นต้องแบบ ต้องคิดให้โคตรเยอะตอนเนี้ยนะ ไม่เป็นไรนะฮะ มาดูกันครับ ถ้าลูกนี้ออกแดงถ้าลูกนี้ออกแดงแล้วไม่ตัดเนี่ยอุ้ย7 1โอ้โห3โอ้โห4เอาดิเหมือนจะแดง แล้วเป็นโอ้โห เป็นแดงครับ โอ้ถ้าเป็นแดงผมย้ายเลยนะผมขอย้ายนะฮะ มาขอดูห้องก่อนหาห้องก่อน ไม่น่าสนใจ404น่าสนใจนะไป404 4ทุยอะไรของกูเนี่ย 404นะฮะไป404มาดูจากเขาไพ่แล้วน่าให้แดงมาก ขอให้ไปที่แดงนะครับไป หมด เทกระจาด มากันแบบเน้นๆนะฮะ มากันแบบเน้นๆเลย ลูกนี้ เสียเลิกถ้าได้ไปต่อเปิดมามี7โอเค8อุ้ยเชี่ย โอ้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ